วันนี้ก็ จะมาสรุปนะคะ แล้วก็จะมาเล่าถึงประสบการณ์การเป็นโควิดนะคะ จากเดิมที่เคยถนัดแต่เรื่องของทฤษฎีนะคะ วันนี้เราก็เลย มีโอกาสที่ได้รับประสบการณ์ตรงค่ะ ก็โชคดีมากๆที่หายภายใน1วันนะคะ ก็เลยจะมาแชร์ให้ฟังว่า ความโชคดีนี้เนี่ยสันนิษฐานว่าเกิดจากอะไรได้บ้างนะคะ แล้วก็เผื่อว่าจะเป็น ประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ซึ่งจริงๆหลายๆท่านก็อาจจะมีประสบการณ์มากอยู่แล้วก็ได้นะคะ แต่ว่าก็อาจจะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแล้วกันนะคะ เผื่อว่า จะ มีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยค่ะ ก็คงจะบอกว่า ลักษณะของ อาการนะคะ ก็ ตรงตามทฤษฎีที่เคยทราบมาเลยนะคะ เพียงแต่ว่ารอบนี้มันเหมือนกับมีการกลายพันธุ์นะคะ ผสมกันหลายๆเชื้อหลายๆตัว นะคะ แล้วก็ส่วนตัวเองที่ได้รับมาเนี่ยจะมีอาการทั้งเรื่องของคันตานะคะ เจ็บคอไอนะคะ แล้วก็มีน้ำมูก คือทั้งหมดนี้เหมือนกับรวมกับหลายๆสายพันธุ์ที่เราเรียนรู้มาตั้งแต่เริ่มต้น ตั้งแต่เข้ามาในประเทศไทยเลยนะคะ เพราะฉะนั้น คิดว่า มันก็คงจะมีอาการที่ค่อนข้างจะเบาบางลงจากระยะแรกๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันก็คงจะผสมผสานกันหลายๆเรื่อง อาการที่รู้สึกได้ก็คือแรกๆเนี่ยจะมีการรู้สึกคันนิดนึงนะคะ คันตาบ้าง แล้วก็หายใจติดขัดบ้าง เหมือนกับหายใจแล้วมีอะไรสักอย่างที่ไม่ค่อยสะดวกนะคะ แล้วก็อาจจะเริ่มคันคอเล็กน้อย แต่ว่ามันจะไม่คล้ายกับหวัดทีเดียว ก็จะมีระยะฟักตัวประมาณ 1-2 วันนะคะ มีความรู้สึกอย่างนั้น เพราะฉะนั้นระยะแรกมันจะเบาๆอยู่ ก็อาจจะสังเกตได้ว่าพอเรามีอาการแบบนี้อาจจะลองสังเกตตัวเองว่าเราไปรับจากตรงไหนนะคะ อันนี้ก็คงแล้วแต่ทุกท่านว่าไปที่ไหนกันบ้าง ทีนี้ตอนนั้นที่เรารู้สึกปุ๊บ แล้วก็ตัวรุมๆนิดหน่อยก็ไม่ถึงกับร้อนนะคะ ก็เลยหยุดนะคะ แล้วก็พยายามจะ เริ่มสังเกตว่าเอ๊ะมันตรงไหนยังไงนะคะ พยายามมานั่งไล่ดูว่าเอ๊ะเราไปตรงไหนบ้างนะคะ เสร็จแล้วก็ หลักการก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าช่วงที่เรามีอาการมีการสัมผัสนะคะกับแหล่งหรืออะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ได้ระวังตัวหรือมั่นใจว่าตอนแรกมันอาจจะไม่มีอะไรนะคะ แล้วก็รับมาเรื่อยๆนะ ทีนี้พอเริ่มที่ฟักตัวเรียบร้อยเนี่ยพออาการออกมาเนี่ยวันแรกจะรู้สึกนอนซมเลยค่ะ แล้วก็ตัวเองเนี่ยก็จะมีอาการที่เซนซิทีฟกับเรื่องของ ไมเกรนนะคะ แล้วก็อะไรพวกนี้อยู่แล้ว แล้วก็ คิดว่า เพื่อนๆนะคะ หรือว่าผู้สูงอายุนะคะ หรือว่าใครที่มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับเรื่องของหลอดเลือดนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของไมเกรน เกี่ยวกับเรื่องของหัวใจด้วยนะคะ ก็อาจจะต้องระวังวันแรกค่อนข้างจะหนักนิดนึงนะคะ แต่ว่า บังเอิญว่าเราก็โชคดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่า นอนซมไปแค่คืนเดียวอะค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ ดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทานน้ำเยอะๆ อย่างที่เคยเตือนเพื่อนๆมาก่อนนะคะ ที่ใครติดตามก็ลงคลิปมาเป็นระยะระยะอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เรื่องของอาหารที่อาจจะพยายามไม่ให้มันเป็นกระตุ้นเรื่องของการที่เส้นเลือดมัน ไหลให้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คงจะเลือกหลายๆอย่าง แล้วก็เก็บตัวนะคะ แล้วก็ตอนนั้นก็ ช่วงวันสองวันเถอะนะคะ ระยะนี้ก็จะไม่ได้ไป สุงสิงอะไรกับใครนะคะ แล้วก็ คือเป็นประโยชน์กับทั้งตัวเรา แล้วก็กับสังคมรอบข้างด้วยนะคะ เราไม่รับเพิ่มแล้วเราก็ ไม่ได้มาปล่อยเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ทำอาหารเองนะคะ แล้วก็ พักผ่อนนะคะก็หายตอนนี้ก็ดีขึ้นมาก ก็ตอนนี้ก็เริ่มเป็นปกติแล้ว แต่ก็ยังระวังตัวอยู่ค่ะ แล้วก็จะ พยายาม ไม่ได้เข้า ไปอยู่ที่คนแออัดนะคะ ระยะหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมเราจะมาแชร์ให้ฟังกันอีกนะคะ หรือว่าใครมีอะไรคอมเมนต์หรือว่าแลกเปลี่ยนก็คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณอีกทีค่ะสำหรับ คนที่ส่งข้อความมาแล้วก็ หลายๆช่องทางนะคะว่าตามอยู่แต่ว่าก็ตามแบบ ไม่ได้ออกเสียงเลย บางคนก็มาหลังไมค์นะคะ จริงๆก็ยินดีที่จะออกหน้าไมค์บ้าง สามารถที่จะ คอมเมนต์นะคะได้เลยนะคะ แล้วก็ไว้คุยกันค่ะ สุขสันต์วันหยุดนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ